Emotion เท่ากับ energy ความรู้สึกคือพลังงาน การเล่นกับพลังงานคือการเล่นกับความรู้สึกตัวเอง การที่เราฝันจินตนาการ แล้วก็ embody ตัวเอง โอ้ รู้สึกดี อันนี้แล้วแต่สุดแต่ใจจะไปถึงเลยนะคะ ใครจินตนาการล้ำเลิศก็ได้เปรียบนะ เพราะว่าอารมณ์มันถึงนะคะ เราจินตนาการเราคิดฝันพร้อมกับการ take action เข้าไปด้วย สิ่งที่เราต้องการจะเข้ามาไวมากๆ กำหนดว่าจะเอาอะไร เสร็จแล้วเราก็ลงมือทำอะไรสักอย่างที่มันอยู่ในคลื่นของสิ่งที่เราอยากได้ เพื่อนๆมีฝันที่ยิ่งใหญ่ whatever อะไรก็แล้วแต่ เพื่อนๆเลือกที่วันนี้ฉันจะ show up ตัวเอง ที่มันอยู่ในคลื่นของความฝันเป้าหมายของเพื่อนๆ ยิ่งเรางับเวลา กูใช้คำว่างับเวลา เราคิดแล้วเราบอกกับตัวเองว่าเราจะทำตอนนี้ เราต้องรักษาสัญญานะ อันเนี้ยสำคัญ ถ้าทำไม่ได้อย่าเพิ่งบอกตัวเอง เพราะว่าคุณเนี่ยหลังจากที่มีประสบการณ์ในชีวิตตัวเองมา เราก็เป็นพวกแบบเขาเรียกนะ procrastinate นะชอบเลื่อนเวลาเนาะ แล้วเราลองใช้ชีวิตแบบงับเวลาดู ตรงต่อเวลาดู โอ้โห ผลลัพธ์ต่างกันมากๆเลยค่ะ สิ่งที่คุณต้องการเหมือนเราคิดเงิน แล้วก็ได้เงินนะคะ ถ้าเราเป็นคนแบบช้าชอบผัดผ่อน ผัดวันประกันพรุ่ง เงินก็จะผัดวันประกันพรุ่งใส่เราเหมือนกัน สถานการณ์ก็จะเลื่อนใส่เราเหมือนกัน เราเป็นสิ่งไหนเราดึงดูดสิ่งนั้น